อย่าออกจากสาดเด้ อย่าออกจากสาดเด้ อย่า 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 บ่ได้ล่ะ บ่ได้ บ่ได้ ไปเล่นเฮ็ดหยังขี้ดินน่ะ มันเปื้อน มาพี้ เออ มานี่สิเลื่อนให้นั่น เลื่อนให้แล้วบาดนี้ เออ เอาบาดนี้ ป๊าด มด มดคือหลายแท้อีหล่า หนีจากมดเนาะ มดคือหลายแท้อีหล่า หึ พี้มด พี้ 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 เอ้า ฮังมันแตกเนาะ ฮังมันแตกเนาะอีหล่าเนาะ ฮังมดแตกเนาะ น้องเนยมาเบิ่งหนองน้ำ เฮ้ย มดล่ะ มด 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 เอาบ่ได้ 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 เออ นั่น มดสิกัดเด้อบาดนี้ มดสิกัดเพิ่นเด้อบาดนี้ เออ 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 นั่น นั่น เห็นบ่ นั่น ถืก อีหล่าถืก อีหล่าถืกมันกัดแล้วบ่ ใส่ เออ ใส่ ใส่ พ่อตีมันให้ ไหน ไหน ตีมัน นี่ นี่ ตีเปี้ย เปี้ย เปี้ย โอ้โห มันแล้ว เป็นจั่งใดบาดนี้ แม่เบิ่งดู อีหล่าไปพัง ไปพังฮังมัน ไปพังฮังมันบ่ล่ะ เออ พุ้น พุ้น เบิ่งปลาพุ้น พุ้น ปลาพุ้น อู้ย ปลาเนาะ ไป ไปเบิ่งปลา ไป <laughs> มันกัดมืออีหล่าบ่ เออ บอกว่าอย่าไปใกล้มัน อีหล่าไปใกล้มัน อีหล่าถืกกัดตัวหนึ่ง ถืกกัดตัวหนึ่ง อีหล่าก็เจ็บ ใส่เบิ่งดู มันกัดมือเบิ่งดู มันกัดมือเบิ่งดู ให้เบิ่งดูมันกัดหม่องใด เนาะ โอ้ เสียงนกฮ้อง เอ้ย บ่แม่น เสียงนกหรือเสียงกระแต กระแตบักหลายหนึ่ง โอ้ นกนี่หว่า โอ้ เบิ่งบรรยากาศแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นอยู่นาเอาโลด เนาะเนยเนาะ น้องเนยมาเบิ่งปลาพี้ โอ้ย เห็นบ่ เห็นปลาบ่ เห็นปลาบ่อีหล่า โอ้ น้ำตา โอ้ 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 มดตัวน้อยๆ หนึ่งคือกัดคนผู้บักใหญ่ได้วะ มดแดงตัวน้อยๆ หนึ่ง <laughs> เซาเจ็บแล้วบ่ อีหล่าเซาเจ็บแล้วบ่ หัว อีหล่า โอ้ ผักบุ้งก็บักหลายเลยครับผม โอ้ย ผักบุ้งเนาะเนยเนาะ โอ้ย ปลา เอาเบ็ดมาใส่บ่ ลองเบิ่งอีก ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งเอาบ่ได้เนาะเนยเนาะ เฮ็ดจั่งใดวะ ซื้อมองมากางบ่ เนาะเนยเนาะ อุ้ย ปลาบักหลายหนึ่งเนย แม่นหยังล่ะ เป็นอิหยัง ยังแค้นมดอยู่บ่ เออ ไป ไป โอเค น้องเนยก็พามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ โอเค ไป ขอบคุณเนาะ ขอบคุณ FC ที่มาเบิ่ง